อ้าวนักเรียนโจทย์ข้อนี้อินเทรนด์มากแล้วเป็นโจทย์ที่ดีมากๆได้รับความรู้มากๆและนี่แหละคือประโยชน์ของความน่าจะเป็น นักเรียนคงที่จะเคยได้รับข่าวสารข้อมูลว่าใส่หน้ากากจะกันได้กี่เปอร์เซ็นต์ทำอะไรจะกันได้กี่เปอร์เซ็นต์ป้องกันโควิดเนี่ยนักเรียนเราอ่านโจทย์ดูนะข้อนี้พี่เอามาให้นักเรียนดู เขาบอกว่าเจดเนี่ยนะเจด เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใส่หน้ากากอนามัย ป้องกันได้72ถ้าใส่เครื่องกรองอากาศ ป้องกันได้65แน่นอนคนเราก็ต้องอยากจะเอาป้องกันให้มันมากที่สุดเท่าที่มากไปได้เจดเขาก็เลยใส่มันทั้งสองอย่างเลยทั้งใส่หน้ากากทั้งใช้เครื่องกรองนะครับเขาจะสามารถป้องกันได้กี่เปอร์เซ็นต์นักเรียนอันนี้เป็นโลกแห่งความเป็นจริงเลยนะว่าต้องรู้นะว่าเขาคำนวณกันยังไงหลายๆคนก็จะรู้สึกว่า เรียนเลขไปทำไมเรียนความน่าจะเป็นไปทำไมก็นี่ไงก็เรียนไปป้องกันตัวเองนี่แหละนะครับเราจะได้รู้อัตราส่วนรู้เปอร์เซ็นต์รู้ความน่าจะเป็นเราจะได้ไปตัดสินใจถูกนะครับมีประโยชน์มากเลยเรื่องสถิติและความน่าจะเป็นต้องตั้งใจเรียนนะครับ หลายๆคนทำอย่างนี้ อันนึงป้องกันได้72อันนึงป้องกันได้65มันมาบวกกันเลยอ่ะ พอบวกกันเลยมันก็เกินร้อยอ่ะนะครับมันก็เกินร้อยมันต้อง137ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่มีอะไรจะป้องกันได้ 100% เนี่ยเป็นไปไม่ได้ และนี่ป้องกันเป็น100 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เวอร์ไปละแสดงว่าวิธีการคิดแบบเอาความน่าจะเป็นมาบวกกันเอาอัตราการป้องกันมาบวกกันได้นี่มันผิดแน่นอนนะครับ จำไว้เลยว่าอันนึงป้องกัน72อันนึงป้องกัน65ถ้าใช้2อันยังไงมันก็ต้องป้องกันมากขึ้น ยังไงก็ต้องคำตอบก็ต้องมากกว่า72เข้าใจไหมแต่ยังไงมันก็ต้องไม่เกิน100อ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะแบบป้องกันได้ 100% มันก็คือต้องเข้าใกล้100เข้าใจที่พูดเนาะนะครับความน่าจะเป็นเกิน100เป็นไปไม่ได้นะครับอ่ะทีนี้เราทำยังไงนะครับตั้งใจฟัง นักเรียนจะต้องคิดกรณีแบบนี้ต้องแบ่งกรณีหน่อยนะครับว่าการที่ใส่หน้ากากอนามัยและใส่เครื่องกรองพี่เรียกว่าหน้ากากกับเฮปป้าแล้วกันนะ การมีหน้ากาก กับมีเฮปป้า มันเกิด ได้กี่กรณีนะครับมันเกิดได้กี่กรณีคำตอบก็คือว่าถ้าใส่หน้ากากมันก็เกิดได้2กรณีคือติดกับไม่ติดหรือพูดไงป้องกันได้กับป้องกันไม่ได้ เข้าใจที่พี่พูดไหมนะครับ แล้วก็เหมือนกันมีเฮปป้าเนี่ยมันก็จะป้องกันได้กับป้องกันไม่ได้ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีแค่4กรณีจำได้ไหมคือได้ไม่ได้แล้วก็ได้ไม่ได้ ดังนั้นโอกาสกรณีที่จะเกิดขึ้นมันมีดังนี้คือฟังดีๆนะคือหน้ากากป้องกันได้ เฮปป้าป้องกันได้ หน้ากากป้องกันได้ HEPA ป้องกันไม่ได้ หน้ากากป้องกันไม่ได้แต่ HEPA ป้องกันได้ แล้วก็หน้ากากก็ป้องกันไม่ได้ HEPA ก็ป้องกันไม่ได้เข้าใจไหมคือในเกิดเคสเนี่ยตุ้มขึ้นมามีโควิดมาฉันใส่ทั้งหน้ากากแล้วใส่ทั้ง HEPA ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันมีได้4กรณีนี้แล้วนักเรียนคิดว่า4กรณีนี้เนี่ย โอกาสที่เกิดแต่ละอันเนี่ยมันเป็นเท่าใด แน่นอน ยกตัวอย่างเช่น หน้ากากป้องกันได้มันป้องกันได้ 72% ใช่ไหมก็คือ 0.72 โอเคนะ HEPA ป้องกันได้ 65% ใช่ไหมเพราะฉะนั้น HEPA ก็ป้องกันได้ 0.65 ดังนั้นโอกาสที่หน้ากากก็แบบ ป้องกัน HEPA ก็ป้องกันพร้อมกันเลยคือแบบว่าโอ้โหสุดยอดทำงานได้ดีพร้อมกันเลยเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นน่ะต้องเอา 0.72 กับ 0.65 มาคูณกันครับเพราะว่ามันเป็นความน่าจะเป็นที่เกิดเหตุการณ์ทั้งคู่ เข้าใจที่พี่พูดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะคูณให้ดูแล้วกันนะแต่พี่ไม่คูณให้ดูทุกอันนะ 0.72 บวกกับ 0.65 ออกมาเป็น ไม่ใช่บวก 0.72 คูณกับ 0.65 0.468 หรือ 46.8% ความหมายก็คือว่า กรณีที่มันถูกป้องกันได้ทั้งคู่คือแบบว่าโดนไวรัสโดนจัดการทั้งคู่เนี่ย 46.8% รู้เรื่องไหมรู้เรื่องเนาะ ในทำนองเดียวกันถ้าเราอยากจะรู้ว่าหน้ากากป้องกันได้ HEPA ป้องกันไม่ได้หนูก็ต้องเอา 0.72 ไปคูณกับ 0. เท่าไหร่ HEPA ป้องกันได้ 0.65 ป้องกันไม่ได้ก็ต้องเป็น 0.35 โอกาสที่จะเกิดเคสนี้ก็ต้องเป็น 0.72 คูณ 0.35 จำไว้นะความน่าจะเป็นถ้ามันมีการต่อเนื่องกันมาคูณคูณคูณกัน 0.252 ต่อโอกาสที่หน้ากากป้องกันไม่ได้แต่ HEPA มันนั้นป้องกันได้นะครับอันนี้ก็เหลือ 0.28 ใช่ไหมต้องบวกอะไรได้1นะคูณกับ 0.65 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น 0.28 คูณ 0.65 ก็คือ 0.182 และสุดท้ายหน้ากากก็ป้องกันไม่ได้ HEPA ก็ป้องกันไม่ได้จ้าคือแบบว่าหลุยทั้งคู่เลยนะครับเจ๊งทั้งคู่เลยก็จะกลายเป็นหน้ากากโอกาสความให้เป็น 0.28 นะครับกับ 0.35 ทันนะ 0.098 ตั้งใจฟังนักเรียน ทั้ง 4 กรณีนี้ เวลานักเรียนมาบวกกันทั้งหมด จะต้องได้ 100% พอดีเป๊ะ จะต้องได้ 1 พอดีเป๊ะ เพราะว่าเราแบ่งกรณีที่เป็นไปได้ทุกอย่างแล้ว ไม่เชื่อทำให้ดูจุด468บวกจุด252บวกจุด182บวกจุด098เห็นไหมได้1เป๊ะเลยเนี่ยคือความเป็นจริง ต้องเรียนรู้ต้องเอาไปอธิบาย ต้องเอาไปให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันในโลกแห่งความเป็นจริง เห็นไหมเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสต่างๆนานามันเกิดขึ้นแบบนี้ แต่สิ่งที่โจทย์ถามคือบอกว่าถ้าเจตใช้ทั้งสองอย่างเขาจะป้องกันได้กี่เปอร์เซ็นต์ นักเรียนใน4กรณีนี้เนี่ยใน4กรณีนี้เนี่ย อันไหนแปลว่าป้องกันได้ อันไหนแปลว่าป้องกันไม่ได้คำตอบก็คือว่า อันใดอันหนึ่งที่มันป้องกันได้เนี่ยมันก็ถือว่าป้องกันได้แล้วอะถูกไหม ถึงแม้ว่าหน้ากากจะป้องกันไวรัสนี้ไม่ได้ แต่ว่ามันโดน HEPA ช่วย ก็โอเค หรือ HEPA ดันเจ๊ง แต่หน้ากากดันป้องกันได้ก็โอเค หรือมันได้ช่วยกันทั้งคู่ได้ก็โอเค ดังนั้นเนี่ย3กรณีนี้เป็นกรณีที่ปลอดภัยนะครับ3กรณีนี้คือกรณีที่ปลอดภัยหรือ safe หรือป้องกันได้ เพราะฉะนั้นมันมีเพียงกรณีเดียวเท่านั้นนะที่มันจะป้องกันไม่ได้เนี่ยคือ e 0.098 เนี่ย เข้าใจที่พี่พูดนะ ดังนั้นเวลาทำข้อสอบนะครับทำได้2กรณี คือนักเรียนอันนี้คือพี่แจงมาทุกกรณีแต่เพื่อให้นักเรียนเข้าใจ แต่จริงเวลาทำข้อสอบจริงๆอ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้ ถ้านักเรียนจะเอาแบบว่าป้องกันได้นักเรียนต้องไปแบ่งกรณีว่า หน้ากากได้ HEPA ได้หน้ากากได้ HEPA ไม่ได้หน้ากากไม่ได้ HEPA ได้3อันนี้แล้วเอา3นี้มาบวกกัน ต้องเอามาบวกกัน3นี้ต้องเอามาบวกกัน ก็คือนักเรียนต้องจุด468บวกจุด252บวกจุด182บวกกันได้0.902 หรือ 90.2% ทันไหม แสดงว่ามันป้องกันได้ 90.2% คือคำตอบสำหรับข้อนี้ นะครับตอบ 90.2% แต่เวลาทำจริงๆนะครับการแบ่งกรณีทั้ง3กรณีเนี่ยมันไม่ work หรอกเสียเวลา ถ้าจะทำจริงๆนักเรียนเวลาทำในห้องสอบนักเรียนต้องบอกว่าการที่จะป้องกันได้เนี่ยมันเกิดจากเอา1ความได้เป็นทั้งหมดลบด้วยโอกาสที่จะป้องกันไม่ได้ แบบนี้จะถูกต้องจะเร็วกว่า เพราะว่าโอกาสที่ป้องกันไม่ได้ก็คือว่านะครับหน้ากากก็พลาด 0.28 HEPA ก็พลาด 0.35 ลบกันคิดเลขง่ายๆนิดเดียว 0.902 คิดแป๊บเดียวก็ได้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นควรจะคิดแบบ 1 ลบด้วยที่ป้องกันไม่ได้สักอย่างเลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือตอบ 90.2% ขอให้ได้รับความรู้จากข้อนี้ให้มากที่สุดนะครับ ต่อไปเจอโจทย์แนวนี้ หรือไปอ่านนิตยสารหรืออ่านข่าว ก็ให้เข้าใจด้วยว่าเขาคำนวณกันอย่างไรนะครับ